ก็ขอกราบสวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะวันนี้นะผมจะมาบอกว่าหลายคนนะครับถามว่าเฮ้ยดอร์เมาส์สามเดือนสี่เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนขึ้นไปเนี่ยมันจะเชื่องได้ไหมครับ ถามว่ามันยากไหมมันยากนะฮะสัตว์เหมือนกันนะครับมันก็มีความคิดเป็นของตัวเอง <laughs> คุณลองดูนะเพราะฉะนั้นดอร์เมาส์เนี่ยถามว่า สามสี่ เดือนมันเชื่องได้ไหมมันเชื่องได้แต่มันยาก เชื่องได้นะแต่มันยากผมบอกไว้ก่อนว่าเชื่องได้แต่มันยากแต่ผมมีวิธีเพราะหลายคนเนี่ยเลี้ยงดอร์เมาส์ครับจะมีบ้านเล็กๆใช่ไหมครับเหมือนที่ผมเคยทำคลิปให้ดูก็จะเป็นบ้านเล็กๆนะครับบ้านเท่านี้เท่านี้ซึ่งมันจับยากอ่าหลายคนฟังนะครับใครที่มีดอร์เมาส์นะครับที่เลี้ยงแบบนี้อยู่แล้วใครที่แบบงับมือนะครับกัดมือเราเนี่ยเวลาเราเอามือจับน้องปั๊บมันกัดเลยเงี้ยนะครับนะคุณเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนบ้านเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับไปดูกันเลยโอเคนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูบ้านน้องกังฟูเมื่อก่อนนี่ผมจับยากมาก คุณคงจะเคยเห็นตอนที่ผมเลี้ยงบ้านในตู้อะคริลิกนะครับก็ตอนนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับบ้านนะครับ คุณทำยังไงก็ได้ครับให้คุณยก คุณยกขึ้นมาฮะแล้วให้คุณสามารถจับน้องได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะถ้าอย่างเงี้ยนะครับนะ ถ้าอย่างเงี้ย จับน้องได้ง่ายขึ้นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ คุณไม่ต้องไปล้วงครับถ้าน้องอยู่ในบริเวณนี้คุณสามารถจับได้เลยแต่ถ้ามันเข้าไปแบบนี้ล่ะ อ่า เห็นไหมฮะ นี่คือข้อเสียฮะถ้ามันเข้าไปแบบนี้ล่ะคุณจะจับยังไงถูกไหมครับ อ่ามันคุณจะจับยังไงเนี่ยน้องตกใจนะ พอมันแสงเยอะเนี่ยน้องตกใจละ พอน้องตกใจก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวน้องก็แงบอีกนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับบ้านน้องนะครับใครที่แบบว่ามีดอร์เมาส์ที่แบบอายุเยอะๆหน่อยนะครับนะ อายุเยอะๆหน่อยนะครับก็ นะครับทำเป็นบ้านแบบหลังใหญ่ๆเราสามารถยกน้องขึ้นมาได้นะครับโดยที่นะครับเราไม่ต้องแบบล้วงมือเข้าไปไปจับน้องอย่างเงี้ยน้องกัดแน่นอนเพราะว่าน้องตกใจเหมือนฟูเนี่ย ฟูนี่ควรจะเชื่องได้แบบเนี้ยนะครับนะก็ยังมีแทะนะครับถามว่าเราจับเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับถ้าเขาอารมณ์อารมณ์ดีนะ นะถ้าแบบมีของกินนะฟูชอบนะครับ <laughs> ฟูชอบดูสิดูหน้าตาแอ๊บแบ๊วมากเลยฟูออกมาสิลูก ถ้าอย่างเงี้ยเราจับน้องยากมากครับแต่น้องก็กัดนิ้วอีกนะครับหาบ้านที่หลังใหญ่ๆนะครับแล้วทีนี้เราสามารถแบบจับเล่นแบบง่ายๆแบบนี้ได้นะครับ นะครับนะจับแบบนี้ได้เล่นแบบนี้กับน้องได้นะครับ อ่ะน้องจะมุดเข้าบ้านแล้ว นะครับอย่างน้องฟูถ้าอยู่เงี้ยเราจะจับยังไงถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับการหาบ้านให้น้องก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะ แรกๆนะครับผมก็คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยบ้านหลังเล็กๆแม่งมันโคตรน่ารักว่ะแต่มันไม่ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคสำหรับใครหลายๆคนที่จะทำให้น้องเชื่องนะครับผมแนะนำเลยว่าหาบ้านหลังเนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มแง้มละ เริ่มมีอารมณ์เริ่มโมโหนะครับ ถ้ามีแสงแบบเนี้ยเขาก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับนะแล้วมากวนเขาเวลาที่แบบเขานอนนะครับ นี่แบบนี้ฮะเขาก็จะแงะเหมือนแงบเหมือนเดิมนะครับนอกจากมีของกินนะฮะ นะครับใครหลายคนลองของกินไว้ในมือแล้วหาช่วงที่เขาหิวนะครับนะเวลาที่เขาหิวนะครับให้เขากินดูนะครับนะฟูเริ่มงอแงแล้วฮะดูหน้าตาตัวหนูงอแงแล้วฮะพยายามหาบ้านที่มันเป็นแบบนี้นะครับเราสามารถแบบเปิดขึ้นมาเนี่ยน้องเนี่ยเราสามารถจับเล่นได้เลยนะครับ เราสามารถจับน้องเล่นได้เลยครับเบาๆเบาๆนะครับนะแบบนี้นะ น้องจะได้ไม่ต้องตกใจนะครับ เนี่ย อันนี้แสงเยอะนะครับผมขอโทษนะครับนะแสงเยอะน้องก็จะตกใจนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับถ้าคุณจะเล่นแบบไหนอ่ะคุณจะให้เชื่องแบบไหนเชื่องแบบจับหัวเล่นได้หรือว่าเชื่องแบบไหน นะครับนะ ครับปกแสงให้น้องหน่อยนะครับน้องเนี่ยน้องตกใจน้องก็จะเยี่ยวแบบนี้นะฮะ อืม นะครับหาบ้านที่มันสามารถจับเล่นได้นะครับลองไปปรับใช้ดูใครที่แบบยังจับน้องแล้วน้องไม่เชื่องนะครับ ยังจับน้องน้องไม่เชื่องนะครับให้หาบ้านที่มันสามารถเปิดง่ายเล่นง่ายนะครับนะ อย่างไอ้ฟูเนี่ย อ่ะ มันก็จะเข้าบ้านหลังเรียกวันนี้เราจะจับเล่นได้ไหมมันจับเล่นไม่ได้นะครับ พอเราจับเล่นไม่ได้เนี่ยน้องก็จะแงบเราแล้วนะครับนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจัดบ้านให้น้องเหมือนเดิมนะครับฟูเข้าไปในนี้ลูก จะแยกบ้านอยู่ โอเคนะครับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมผมบอกได้เลยว่าให้คุณหาบ้านให้น้องใหม่นะครับให้เป็นบ้านที่สามารถยกออกมาแล้วน้องไม่มีพื้นที่แบบนี้นะครับคุณไม่ต้องไปยัดไว้นะครับเก็บออกนะครับนะหาบ้านที่ น้องเข้าไปมุดได้ได้ยากขึ้นนะครับนะ หาบ้านที่แบบเปิดได้หรือ มือจับได้นะครับในในที่ณจุดๆนั้นนะครับนะใครที่ไม่เชื่องครับวิธีนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะเจอแบบนี้นะครับน้องที่แบบเป็น กี่เดือนถึงจะเชื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้ารวมกันแล้วเดี๋ยวมันจะงงนะครับคลิปนี้ผมจะบอกแค่ว่าคุณเปลี่ยนบ้านแล้วคุณจะสามารถทำให้น้องเนี่ย มาเล่นกับคุณได้นะครับแล้วก็พยายามเล่นกับเขาบ่อยๆเล่นกับช่วงที่เขานอนเขาง่วงก็ได้นะครับโอเคที่จะทำให้น้องเชื่องได้ก็เป็นมีแบบนี้นะฮะ